สวัสดีครับ ผมติ๊ดนะฮะจาก Channel Tid-Gunpla นะครับ ช่องนี้เป็นช่องรีวิวกันพลานะฮะ แต่ตามชื่อคลิปนะครับ วันนี้จะเป็นการเปิดกล่องสุ่มนะฮะเจ้าหญิงดิสนีย์ แต่ไม่ได้เปลี่ยนลายไปไหนนะครับ ก็คือช่วงนี้จะเห็นว่ากระแสกล่องสุ่มนั้นมาแรงเยอะมาก ตัวผมเองนะครับ ก็อยากจะลองหยิบกล่องสุ่มนะฮะเอามาให้ดูกันบ้างนะครับ ซึ่งตัวที่ผมจะเลือก ในการลงช่องก็ ค่อนข้างจะตรง <laughs> เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์นั่นเองนะครับ ทีนี้ ความน่าเล่นของกล่องสุ่มมันคืออะไร มันก็คือจะเป็นการตามหา ให้ครบเซต โดยที่ในแต่ละเซตมันจะมีตัวหนึ่งที่เรียกว่า Secret อยู่นะครับ ช่วงนี้ YouTube หลายๆช่องนะครับ รวมถึงต่างประเทศก็เน้นมาทางกล่องสุ่มกันซะเยอะใช่ไหมฮะ ทีนี้กล่องสุ่มมันมาจากทางไหน ก็ถ้าเจ้าใหญ่สุดก็น่าจะเป็นของทางจีนนะที่ชื่อว่า Pop Mart นะครับ ก็ เริ่มต้นก็จะมาจากทาง Art Toy หรือว่า Designer Toy นะครับ ก็เอามาใส่ในกล่องแบบนี้แหละ แล้วก็ปรากฏว่าขายดีมาก ซึ่งตัว Designer Toy หรือ Art Toy จริงๆ แล้วมีมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 2000 นะครับ แล้วก็เอาจริงๆก็มาบูมในช่วงหลังๆนี้นะครับ ก็ประมาณ 2-3 ปีได้นะครับ และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเล่นของเล่นนอกลายที่ไม่ใช่ทางบันได คือบันไดไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นของเล่นที่นานๆทีที่จะไม่มีชื่อบันไดมาเอี่ยวนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นลิขสิทธิ์ถูกต้องของทางดิสนีย์เลยนะฮะ มีสติกเกอร์ถูกต้อง เดี๋ยวมีเจ้าหญิงอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน ซึ่งตรงนี้ผมเอามา 2 เซตนะครับ ซึ่งในแต่ละเซตก็จะมี 8 ตัวนะฮะ อีก 1 ตัวจะเป็น Secret เป็นตัวลับนะครับ คุณสามารถซื้อ ทั้งบล็อกกล่องใหญ่ได้นะครับ อันนั้นคือการันตีว่าคุณได้ครบทุกตัว นะครับ แต่ว่า กล่องหนึ่งจะอยู่ที่ราว 300-400 บาท อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้น่าจะ 400 อันนี้น่าจะ 300 2 กล่องเนี้ย ก็ 700 แล้ว ทีนี้เราคุ้นเคยกับพวกสุ่มมานานแล้วถ้าเป็นทางบันไดเนาะ นั่นก็คือกาชาปองนั่นเอง ซึ่งกาชาปองก็จะอยู่ที่ราวๆตัวละ 150 200 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเราคุ้นเคยกับการสุ่มมานานและรวมถึงเกมอะไรต่างๆ โอเค พูดมาเยอะนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ กล่องสุ่มนะฮะ เจ้าหญิงดิสนีย์กันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ เรามาดูกันที่กล่องแรกนะครับ ก็อันนี้จะเป็น product นะครับของบริษัท 52 Toy นะฮะ นี่ ก็จะมีนี่ 9 ตัวนะครับ โดยที่เป็น 8 ตัวธรรมดา แล้วก็อีก 1 ตัวนะเป็น Secret 9 ตัวก็จะมีจัสมินนะฮะ ซินเดอเรลล่า เจ้าหญิงเบลนะครับ มู่หลาน ออโรรานะครับ โพคาฮอนทัสนะฮะ ลาพันเซล สโนไวท์นะครับ นี่ อีกกล่องหนึ่งกล่องใหญ่กว่าหน่อยนะครับ นี่ หน้ากล่องเป็น 52 Toy อีกเช่นเดียวกันนะฮะ ก็จะมีอะไรเนี่ย ตัวนี้จากเรื่องอะไรเนี่ย เมริด้านะฮะ จากเรื่องอะไรวะลืมละ มีลาพันเซลนะครับ มีตัวลับนะครับ มีซินเดอเรลล่า มีจัสมินนะฮะ มีสโนไวท์ มีเจ้าหญิงเบลนะครับ แอเรียล มู่หลานนะครับ ก็คล้ายๆกัน คือกล่องนี้มันมีแอเรียลใช่ไหม อันนี้ไม่มีแอเรียล อ่ะ มาเปิดก่อน ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ซื้อกล่องสุ่มมาเล่นนะ เขารักษากล่องกันหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้อ่ะ แกะเลยแล้วกันนะ แกะอย่างนี้แหละใช่ไหม นี่ แล้วก็เขามีเทคนิคอยู่ ก็คือการเขย่ากล่อง เขาบอกว่าถ้ากล่องมันแน่นๆน่ะ ก็จะเป็นตัว Secret ซึ่งอันนี้มันไม่จริงเสมอไปนะ มันไม่จริงเสมอไปนะครับ แต่อันนี้ก็ซื้อมาโดยที่ไม่ได้เขย่าล่ะ ก็ซื้อมาเลยแหละ นี่มีการ์ดมาให้ ได้อะไร ได้เจ้าหญิงเบล ได้เจ้าหญิงเบลนะฮะ อันนี้ได้เจ้าหญิงเบล ก็จะเป็นซองฟลอยมาอย่างดีเลยนะ นี่ ก็มีมุมให้ฉีกตรงนี้ นี่ ได้เจ้าหญิงเบล นี่ โอ้โห นี่ไง เจ้าหญิงเบล หมดไหม หมดแล้ว ได้เจ้าหญิงเบล ไม่ได้ตัว secret เป็นเซตน้ำชาใช่ไหม เพราะว่าเจ้าหญิงก็จะอยู่ในถ้วยกาน้ำชาอะไรประมาณนี้ โดนไปละกล่องนี้ 300 นะฮะ เจ้าหญิงเบล ต่อมาอีกเซตหนึ่งนะครับ อันนี้กล่องใหญ่หน่อย ก็น่าจะ 400 แหละ จำไม่ได้จริงๆว่าซื้อมาเท่าไหร่นะ นี่คือการแกะกล่องสุ่มได้ตัวไหน เจ้าหญิงเบล ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> ซ้ำสองตัวเลย โอ้โห แต่ก็ยังดีนะ คนละเซต ก็คือถ้าใครไม่อยากเกลืออย่างผมอ่ะ ก็ซื้อแบบกล่องเนาะ กล่องหนึ่งเอาจริงๆมันน่าจะตกที่ราวๆ 3,000 ปลายๆถึง 4,000 น่ะ กล่องค่อนข้างจะแพงนะครับ กล่องค่อนข้างจะแพงบอกไว้ก่อน นี่ อันนี้จะเป็นคนละเซตกัน ตัวค่อนข้างจะใหญ่ ใหญ่กว่าหน่อยนะฮะ ก็จะมีแก้วใช่ไหม แก้วน้ำ อันนี้ใส่ถุงแบบถุงยามาให้ นี่ ใช่ไหม เป็นอะไรอะ เป็น prop เหรอ เป็น prop ใช่ไหม อันนี้ไม่รู้จริงๆ คือใครมีความรู้ใครซื้อมาบอกผมด้วยแล้วกันนะ น่าจะเป็น prop นะฮะ น่าจะเป็น prop อย่างนี้ นี่ ตั้งได้ไหม นี่ โอเค เป็น prop จริงๆด้วย อยู่ตรงนี้นะครับ เจ้าหญิงเบล ทั้ง2กล่องเลย ได้การ์ดมาด้วย การ์ดสวยนะฮะ การ์ดสวยเลยทีเดียว เอาดูหน้าตากันใกล้ๆนะฮะ สำหรับเจ้าหญิงเบล อันนี้ไม่ต้องประกอบอะไรเลยนะ อันนี้ด้านใต้ก็จะมีเขียนว่า Made in China ชัดเจนนะครับ นี่ เจ้าหญิงเบล อ้าว เจอตำหนิ แง่ เจอตำหนิ ซ่อมได้เปล่า น่าจะซ่อมได้แหละนะ ไม่น่าเกินความสามารถ ส่วนกล่องนี้ ก็เอามาวางอย่างนี้ นี่ เป็นเจ้าหญิงเบลเหมือนกัน แต่ผมคนละสีแฮะ สรุปเจอตำหนิมาด้วยซะงั้น ซึ่งพวกนี้มันจะมี character หลายตัวละครนะครับ ที่อย่างที่ผมเห็นก็จะมีมารุโกะนะฮะ โดราเอมอนก็มี โคนันก็มีนะครับ เดี๋ยวถ้า ว่างๆนะครับ เดี๋ยวจะลองไป ซื้อหรืออาจจะขอเจ้าของร้านถ่าย เป็นคลิปมาให้ดูกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ กล่องสุ่มนะครับ เจ้าหญิงดิสนีย์นะฮะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม